บ่ได้อยากได้เงินเพิ่นนะ เราอยากหาคนมาแบบรู้อยากมาอยู่นำเนาะ อาแบบว่าอาศัยเราหาคนลมแบบมาเฮ็ดมาสร้างนำเราหั้นนะ
โดย
เราอยากได้คนที่แบบมาสร้างครอบครัว เอาเว้าง่ายง่ายก็คืออยากหาคนคุยเนาะ
แม่น
แบบเหงาเนาะ มันบ่มีคนคุยก็แบบอยากหาคนคุย บ่แม่นว่าสิมาเปิดใจหาเงินแบบทางอ้อมแบบว่ามาเอาเงินหลอกตัวเอาเงินนำเพิ่นบ่แม่น
โดย
แต่ว่าสิ่งที่ผู้ที่เคยถูกแบบคนหลอกลวงมาเอาเงินน่ะ มันบ่แม่นว่าเขามาหลอกเจ้าเนาะ เจ้าเป็นคนโอนให้เขาเองแม่นบ่เขาก็เอาเนาะ
แม่น
บ่แม่นว่าเขาหลอกเด้อ ตัวนี้ไปคิดทบทวนคักคักบ่แม่นเขาหลอก
ทางเฮาก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โดยอาสบายด
โดย โดยสบายดี
ี โดยมาอยู่เฮือนบ่มื้อนี้น่ะ
โดย มาแต่นา
มาแต่นา
แม่น
สิไปทางไหนบัดนี้
สิไปซื้อของกิน
โอ้ ขอเวลาเพิ่นหน่อยหนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
โดยทางน้องเพิ่นสิไปซื้อของอยู่ของกิน ลูกอยู่หน้าบ่
แม่น อยู่นาน้ำป้าเพิ่น
อืมไปเฮ็ดหยังอยู่หน้าน่ะ
ขุดละหัวเด้ ตัดละหัว
โอ้ โอ้ ไปเฮ็ดหัว
แม่น
เฮ็ดหัวหน้าบ่
แม่น
เฮ็ดอ้อมเบิดนี่
แม่น
ป้าเปิดสิหอบเบิด
บ่ แต่ว่าบ่ม่วน
<laughs> หอบแต่ค่าเทียงบ่
อ้อม อ้อมเอาแต่หม้องเขตใกล้ใกล้แบบอ้อมให้มันต่อกันเลยเด้
อืมโดยโดยก็คือว่าไปซื้อของอยู่กินให้เพิ่นนั่นพังละหัวให้จ้างบ่
แม่น บ่นะ เพิ่นมาขุดช่วยพี่น้องนั่นแหละ
อืมโดยโดยโดยหาหาเอื้อหาน้อง
เพิ่นมาช่วยนะ
อืม
บ่ได้หาเพิ่น
ก็คือว่าได้เป็นอะไรถ่ายค่าถ่ายคลิปมานี่มี เอฟ ซี โทรมาหาอยู่บ่
บ่มี แต่ก็มีอยู่แบบเพิ่นแชตมาถามแบบธรรมดาเรานี่นะเฮ็ดหยังอยู่สบายดีนะแบบนี้มีอยู่
อืม แต่เพิ่นว่ามี เอฟ ซี คนหนึ่งว่า มาเอาอ่า ไลน์ไปนำข่อยว่าบัดทักเข้ามาแล้วน้องคือบ่รับรับแหน่เด้อว่าซั่น
ใช่ บ่เห็นแต่มันบ่ขึ้นทางเราแสดงว่ามันบ่ขึ้นซะ
บ่ อืม
คันมันมีเรา เราก็รู้แหละเสียงแบบมันก็ต้องดังเนาะ
โดยโดย
อันนี้มันบ่ยินเสียงมันบ่ขึ้น
แสดงว่าเจ้าให้ข่อยบ่ถูกบ่แจ็คซะมื้อนั้นน่ะ
มันก็เป็นรูปเราอยู่เดะ บ่ขึ้นเลย ข้อยบ่ได้เห็นเดะ
บ่ข้อย ข่อยถ่ายเอาตัวนั่นได้
ย้านบ่แม่นบ่จักซะ
จักเด้อจักว่าให้ผิดไปจักเนาะ <laughs> เพิ่นก็ทักมาว่าอันบอกน้องรับแหน่เด้อว่าซั่น
เพิ่นชื่อหยัง
ก็อันนี้ก็เพิ่นโทรมาทางนี้เนาะชื่อมันก็เพิ่นก็บ่ได้บอกมีแต่บอกให้รับไปซื่อ
บ่จักนะ บ่
อืมโดยโดยโดย
ว่ามันบ่ได้ขึ้นทางเราเดะบ่เชื่อก็เบิ่งมันบ่ได้ขึ้น มีแต่ช่องของมีแต่ของ YouTube
โอ้โดยโดยโดย
บ่มีทักเข้ามา
ก็คือว่าสงสัยเพิ่นแบบว่าข้อยเอาเจ้าผิดไปจักเนาะเจ้าส่งไปให้เด้
แม่นบ่
แม่น
บ่จักเดะ
แม่นเดี๋ยวมื้อนี้สิเอาใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาหาน้องเพิ่นแต่ท่านได้กินข้าวเที่ยงบ่มื้อนี้
ยังยังไปซื้อของกินมื้อแล้วก็สิเฮ็ดกินให้เพิ่นเลยแล้วก็กินพร้อมกัน
เนาะ เอาสิไปซื้ออยู่ไสของกินน่ะ
ตลาดพู้นแหละ
อยู่ตลาดอืมเพื่อไปซื้อเพื่อสิมา
แม่น <laughs> เพิ่นก็เฮ็ดกินท่าได้อยู่นะ
คือว่าแหละเนาะ อืมโดย
มีอยู่ดอกของกินเพิ่นก็กินท่า
หากแต่ว่ามันบ่หลายเนาะ
แม่น
ต้องซื้อมาเพิ่ม
แม่นแม่น
<laughs> ต้องซื้อของอยู่ของกินมาเพิ่มกันตื่มกันผู้เล็กผู้น้อย
แม่น
พอดีมันหลายอันเด้
หลายคนกินหลายคนมันแซ่บเดะเนาะ
อืม แม่น
แกงหน่อไม้ก็ยังแซ่บคันมันหลายคน
แกงน้อยแกงเว้นเนาะ
เขาแกงอยู่หน่อไม้อยู่นาไปซื้อของกินมาเพิ่มกันอยู่
อืม โดยโดย
แต่ตอนแลงเลยยังบ่ได้ไป
แบบนอนนาบ่ไผนอนนาซะ
พ่อแม่
อืมเจ้ามานอนเรือนคนเดียว
เมื่อคืนนี้นอนกับเอื้อยแล้วก็อีแม่พร้อมลางเทื่อก็นอนผู้เดียวเพราะว่ามันบ่ได้มีคนเข้ามานอนเดะ
อ๋ออ่ามีอันบางคนก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะว่ามาเปิดใจอีกแล้วสาวบ้านพีชมาหลอกเอาเงินหนุ่มไทยอีกบ่ว่าเพิ่นก็ให้ถามว่าอืม
<laughs> ยังบ่เคยได้หลอกไผเลย
ทางน้องนี่เปิดใจนี่บ่ได้เปิดใจหาเงินบ่เพิ่นว่าแบบว่าเดี๋ยวนี้เนาะมันดราม่ามากก็หลาย
แม่นๆเราเจอหลายช่องแล้ว
เพราะว่า แม่นมีแต่ว่าเปิดใจหาเงินว่าซี้นะโดย
สำหรับเราน่ะบ่แบบเราบ่ได้อยากได้เงินเพิ่นเนาะก็คือแบบว่า
โดย
เพิ่นไปหาเงินก็คือเราหาเงินนั่นแหละเนาะมันก็ลำบากบ่แม่นว่าเราสิอยากไปเอาเงินนำเพิ่นที่ว่าเป็นหยังคือแบบความคิดเนาะเพิ่นก็คิดแบบว่าผู้บางคนเพิ่นอยากสิถูกผิดหวังเนาะแบบคือถูกเขาตั๋วแล้วเพิ่นน่ะสิมาเหมารวมก็บ่แม่นแต่ว่าเฉพาะเราน่ะบ่ได้อยากได้เงินเพิ่นเราอยากหาคนมาแบบอยากมาอยู่นำเนาะอาแบบว่าอาศัยเราหาคนลมแบบมาเฮ็ดมาสร้างนำเราหั้นนะ
โดย โดย
เราอยากได้คนที่แบบมาสร้างครอบครัวเอาเว้าง่ายง่ายก็คืออยากหาคนคุยเนาะ
แม่น
แบบเหงาเนาะมันบ่มีคนคุยก็แบบอยากหาคนคุยบ่แม่นว่าสิมาเปิดใจหาเงินแบบทางอ้อมแบบว่ามาเอาเงินหลอกตัวเอาเงินนำเพิ่นบ่แม่น
โดย
แต่ว่าสิ่งที่ผู้ที่เคยถูกแบบคนหลอกลวงมาเอาเงินน่ะมันบ่แม่นว่าเขามาหลอกเจ้าเนาะเจ้าเป็นคนโอนให้เขาเองแม่นบ่เขาก็เอาเนาะบ่แม่นว่าเขาหลอกเด้อตัวนี้ไปคิดทบทวนคักๆบ่แม่นเขาหลอก
แม่น แม่น
<laughs> บ่มีไผหลอกไผได้
ก็แบบ เงินก็อยู่นำเจ้าเองเนาะแต่ว่าก็แค่พูดคุยโอ้ลมเล็กน้อยว่า
แม่นแม่น แม่น
จะมีแต่อยากเอาเงินซื้อใจอย่างเดียว
แม่น
โดย
แม่นมีเจ้ามีแต่อยากเอาเงินให้เขาอย่างเดียว
แม่น
คนผู้อื่นเนาะเขาให้เขาก็เอาแม่นบ่เฉพาะเรานี่เราปฏิเสธไปเลยว่าเราบ่เอาคันให้โดยเต็มใจว่าเอออยากช่วยเหลือน้องอีหลี
แม่น
อยากให้น้องเนาะแบบเออให้น้องซื้อขนมให้ลูกอยากให้อีหลีนี่เราก็รับได้แม่นบ่แนวเราบ่ได้ขอนำเพิ่นเนาะแต่ว่าให้เราไปขอหรือว่าไปเอาเงินเพิ่นนี่เราบ่เราบ่แม่นคนแนวนั้น
โดย แม่น แม่นแล้วเราก็สิถามอีกว่าให้ข้อยให้ด้วยฐานะใดเนาะ
แม่น
ว่าความเสน่หาบ่หรือว่าให้ด้วยฐานะความสงสารแบบว่าอยากให้
แม่น
ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกเนาะ
แม่นแม่นคันแบบว่าให้ด้วยแบบให้แล้วอยากมีข้อผูกไม่แบบผูกพันแบบว่าข้อยให้เจ้าเจ้าต้องเป็นของข้อยก็เป็นไปบ่ได้เนาะบางเทื่อเราลมกันบัดบ่ถูกใจกันบัดสิว่าข้อยมาตั๋วเจ้าอีกก็บ่แม่นตรงนี้
แม่น แม่นอันนี้ก็ต้องคิดพิจารณาในหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นเนาะต้องคิดคักๆหั้นแหละ
แม่นบ่แม่นสิว่าเออโอ้ลมกันนำเด็กน้อยว่าเออข้อยสิฝากเงินมาให้เจ้าเด้อข้อยก็เออ
แม่น
ถ้าให้ข้อยก็เอาแม่นล่ะแต่ว่าต้องมีคำถามแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น แม่น
ทางเราก็สิถามมีข้อผูกมัดบ่ถ้าถ้าบ่มีข้อผูกมัดนี่อ่ะข้อยเอาแต่ว่าเอาในฐานะแบบว่าสงสารอยากให้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกหั้นนะ
แม่นเนาะ
โดย
แม่นตัวนี้เรารับคันแบบว่าให้ให้แล้วแบบมาเว้าดราม่านำหลังแนวนั้นแนวนี้ว่าเราเปิดใจอยากได้เงินบ่มันบ่แม่นเนาะ
แม่น โดย
คนเราคันเพิ่นบ่ให้บ่มีไผเอาของเพิ่นได้เพราะว่าเงินมันอยู่นำเพิ่นแม่นบ่
แม่น อันนี้ก็บางที เอฟ ซี หลายๆคนเนาะอ่าที่ว่าว่าผู้สาวลาวหลอกนี่แค่อันคุยกันนำสองเทื่อเทื่อหนึ่งสองเทื่อโอนเงินมาให้เขาโลดแม่นบ่
แม่นอันนี้มันก็คือความใจง่ายของเพิ่นเอง
แล้วบัดว่า แม่นแล้วบัดว่าเขาตั๋ว
เขาบ่ได้ตั๋ว
มันก็ <laughs> บ่แม่นว่าตั๋วเนาะคนเราคุยกันนำเทื่อก็สิให้ว่ามักฮักแล้วมันก็บ่เป็นเนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่น
ก็คือน้องม่วงนี่แหละถ้าสมมุติว่าโทรมาหาน้องม่วงลำเทื่อเทื่อหนึ่งสองเทื่อฝากเงินมาให้เลยก็สิว่าว่าขอผูกมัดก็บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นแล้วแนวเพิ่นให้เราเนาะ
แม่น
เราก็สิถามเพิ่นคือกันเพิ่นให้เพิ่นแบบคันคนที่ให้เราง่ายๆน่ะเพิ่นให้เราญ้อนหยัง
แม่น
เพิ่นมีเหตุผลหยังเพิ่นจั่งให้เราแต่ว่าเราก็บ่ได้ขอนำเพิ่นเนาะเพิ่นให้เราเองหรือเพิ่นเต็มใจอีหลีบ่เพิ่นให้แบบเต็มใจและแบบบ่มีข้อดราม่ามาตามหลังบ่คันแบบว่ามีข้อดราม่าตามหลังเราก็บ่เอา
โดย แม่น เราก็แบบว่าเหมือนสิว่าสิว่าอยากได้แต่เงินอย่างเดียวเนาะ
แม่น
เราก็อยากได้ความจริงใจแหน่
แม่น
โดยซักหน่อยเพิ่นว่าคันสมมุติว่าเอาให้แล้วคันสมมุติเราตกลงว่าเอากับเพิ่นมันก็สิคือง่ายเกินไปคนเราทันได้รู้จักนิสัยใจคอกันเนาะ
แม่น แม่นแม่น
อย่างบ่ไล่แท้ก็ให้ได้เดือนหนึ่งซะเนาะ
แม่น
คุยกันโอ้ลมหั้นนะถ้าว่าได้เดือนหนึ่งแล้วมันก็สิเอ่อคล้ายๆมาเพราะว่า
แม่น
มันคำเว้าของคนมันก็สิเปลี่ยนไปเนาะ
โดย
อืมก็บ่แม่นว่าเว้าแต่อันนั้นเนาะบางคนหลายๆผู้สาวที่ว่าคบกับหนุ่มไทยพอปิดคลิปโดนๆไปแล้วนี่กลับมาวันนี้ว่ากะหนุ่มไทยก็หลอกสาวคือกันบ่ได้บ่เอาเนาะ
แม่น แม่นแม่นเห็นอยู่
แม่นก็แล้วบัดว่าเอ้า อันเมื่อก่อนน่ะคบกับหนุ่มไทยอยู่ว่าพอ เฮาเอาจิตใจเอาแบบว่า คบกับเพิ่นแล้วบัดพอคบไปคุยสักพักบัดเลิกกัน นี่แหละเนาะความง่ายเนาะ
แม่น
แบบว่าตกลงง่ายหั้นนะแบบคุยกันลำเทื่อเป็นแฟนเป็นหยังเลยจั่งซี้นะ มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
แม่น เฉพาะเรานี่ต้องลมโดนโดน รู้จักกันลึกลึก เพราะว่าเป็นหยังคือรู้จักกันลึกลึก เราเคยสร้างครอบครัวมาแล้วเราผิดพลาดเดะเนาะ เราก็อยากรู้ว่า เออ ว่าเราสิเข้ากันได้แบบใดหั้นนะ สมมุติว่าเราอยู่นำกันความผิดพลาดเราจั่งได้มีน้อยลงเนาะ
โดย
เราก็จั่ง
แม่น
บ่ได้ผิดแบบหยอกหยอกแยกแยกหน่อยหนึ่งก็ผิดกัน แบบเราลมกันโดนแล้วเราเชื่อใจกันเดะ
แม่น ก็ต้องคุยกันไปเล็กๆน้อยๆก่อน
แม่น
เนาะอันนี้เข้ามาปึ๊บสิให้มักโลดก็เป็นไปบ่ได้
เป็นไปบ่ได้ <laughs> เพราะหยัง
กับอีกอย่างทางน้องเพิ่นก็ต้องให้เข้าใจว่าเข้ามาหาน้องเพิ่นแล้วนี่ต้องรักลูกนำ
แม่น
โดย
รักลูกนี่ให้หลายที่สุด
โอ้รักแม่น้อยก็อย่ามัน
แม่น
อ๋อ
เพราะเรามีแต่คนเดียวหนึ่งเดะ ลูกก็
แม่น
เออ แบบสงสารเพิ่นเนาะ เพิ่นเว้าง่ายง่ายเพิ่นก็ส่ำว่าขาดพ่อหั้นแหละเนาะ
แม่น
แบบเขาคันว่าสิเข้ามาเป็นพ่อก็ต้องรักเพิ่นหลายหลาย ให้ความอบอุ่น
โดย
จากให้ความอบอุ่นแบบว่าบ่ให้เพิ่นขลาดเขินพ่อหั้นนะ
ก็คือว่าน้องนี่ก็มีปมด้อยอยู่แล้วเนาะ
แม่น
ปมด้อยที่ว่าขาดพ่อมีแต่แม่บ่มีพ่อ
แม่น
ทางน้องนี่เป็นให้ทั้งพ่อทั้งแม่
โดย
ก็ตอนนี้ก็ต้องการคนที่ว่ามา สามารถอันรักแพงครอบครัวเราได้ดูแลลูกเราได้เนาะ
แม่น
มักมักแม่ก็ต้องมักลูกคือพี่น้องเว้านั่นแหละ
แม่นแม่น
โดยจุดสำคัญที่สุดก็คือลูกเนาะ
แม่น
โดยเพราะว่าเด็กน้อยบ่รู้เรื่องหยังเนาะ
แม่น บ่รู้หยัง คันว่าส่ำนี้เนาะ
โดย
เขาแบบว่ามีมาก็เขาเว้าว่าพ่อก็พ่อ บ่รู้เดะซะ
แม่น
เนาะ เราบอกพ่อมันก็พ่อแหล้วเนาะ เด็กน้อยเนาะ แนวบ่รู้
พ่อนำใดเด็กน้อยส่ำนี้
แนวบ่รู้
โดยโดย
ก็สิบัดใหญ่มาพู้นแหละก็สิได้ยินแบบเขาเว้าเนาะ แบบบ้านเมืองเขาเว้าจั่งซี้ จั่งสิได้รู้หั้นนะ
แม่น
ตอนน้อยน้อยนี่บ่รู้ดอก บอกแนวใดก็แนวนั้น นั่นแหละแบบความคิดหั้นนะ แบบมันขาดเขินเนาะ แบบเรามันขาดความอบอุ่นอยู่แล้ว
โดย
เพราะว่าแม่ก็บ่ได้ค่อยได้อยู่นำ บัดแถมยังบ่มีพ่ออีกเนาะ
แม่น
มันก็ขาดความอบอุ่นอยู่แล้วลูกเราน่ะ
เด็กน้อยก็ต้องอ่าขาดอยู่แล้วเพราะว่า แม่ก็มีแต่ไปหาเงินมาเลี้ยง
แม่น
อยู่กับแม่แม่นก็แม่นอยู่อยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะก็เพิ่นก็แพงอยู่แต่ว่ามันบ่คืออ้อมกอดของพ่อแม่
แม่น
โดย ถ้าอย่างนั้นก็ขอคนที่จริงใจเนาะคนที่
แม่น
พร้อมจะสร้างครอบครัวอย่างแท้จริงให้กับน้องเนาะ
โดย โดย
โดย คนที่เข้ามาแค่หลอกๆคำๆแบบว่า ลอยลูกลอยเมียมาก็โอ้ยบ่เอาคือกันแน่เนาะ
ไว้ บัดเมียมาทันตบตามหลังโอ้
<laughs> แม่น
อายเขาอีกประจานว่ะ
โอ้ยจักหน่อยสิว่า
ข้อยสิประจานเจ้าได้ว่ะเจ้าลมผัวข้อย
อืม
โอ้ย เอาอีกแล้วแฮ่งอายตื่ม
แม่นๆ
<laughs>
ซึ่งร้อยเพิ่นว่าเอ้า พอเพียงกันว่าอันเจ้ากับคนผู้จบผู้งามอยู่คือมันญาติลูกผัวข้อย
แม่นเด้เนาะ
ก็เป็นไปบ่ได้อีกเด้เนาะ
ไหวตัวนี้ก็ยอมอีหลีตัวนี้
บ่ไหว
คันร้อยลูกร้อยเมียนี่ก็ยอม
แม
ถ้าแบบว่าแก่อายุมากยังพอรับไหวเด้เนาะ
่น แม่น
คันว่าอื้อตัวเมียมานี่โอ้ตายโลดบ่ไหวตัวนี้ยอมอีหลี
โดย แบบว่าเพิ่นอาจถึงอายุหลายก็ยังใครได้แบบว่า
แม่น
บ่ได้มีลูกมีเมียนำเนาะ
แม่นโสดนี่ยังพอรับไหวอยู่
โดย โสดลูกติดยังใครเนาะ
แม่นยังไหวอีกนี่ก็เพิ่นก็มีลูกคือกันเพิ่นยังสิบปี
โสด โดยโสดเมียติดนี่ติบ่ไหวว่ะ
<laughs> โสดเมียติดเมียเพิ่นเจอกันบ่
เออ เลยเว้าหยอกน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะคลายเครียดคือได้ยินว่าเงินเหียบ่
แม่น
อื
มาแต่นาจกเอาโทรศัพท์มารับโทรศัพท์แล้วจักเหียตอนใด
ม อ้าวเท่าไรเงินเหียน่ะ
สองแสน
ว้ายหาเหินยากเติบเลยเนาะเงินสองแสน
ใบสิบพันบัดบ่เหีย
อ้าว
บ่เหียออกอยู่ตรงเดียวกันบัดบ่เหีย
อืมเฮียเฮียตัวลายโอ้ยโซ
แนวเอื้อยให้แล้วก็พับๆยัดใส่ถุงแล้วเอาโทรศัพท์ใส่บัดเอื้อยประตูมาเด้ซื้อน้ำไปแหน่
อืม นั่นแหละพะบ่พายถุงบ่ใส่ถุงพาย
อื้อเราบ่มักพายถุง
อืมคันไหนเงินเฮียเรื่อย มันหักเสียเรื่อยได้แบบนั้นน่ะ
ตอนน่ะ กับหนึ่งมามักเมี้ยนในถุงส่งเด้มันตื้นเนาะถุงส่งมันเราจกขึ้นมามันเหีย
แม่น อีกอย่างจั่นข้อยย้านโทรศัพท์เจ้าสิตกจังเนาะ ขี่รถไป
แตกอัน มันบ่ตก
อืม ป้าพี่น้องเงินไผอีกเงินเอื้อยอีกซ้ำ
เอื้อยให้ซื้อของกิน
บ้าบ่แม่นเงินตัวเองอีก
คันบ่พอแล้วตื่มใส่เด้อเรา
มันนี่แฮ่งตื้มหลาย
บัดนี้ตื่มหลาย
เออ
<laughs> ยกเลยบัดนี้
โอ้ย เนาะเสียใจอย่างมักใหญ่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะว่า
ใครแต่ยังบ่ฮอดตลาด
เนาะคันฮอดตลาดโดยสิซื้อของเอ้าไปไสแฮ่งแว่นอีก
แม่น อันนี้ยังใครแต่เช็กเบิ่งก่อนเลยยังถือเงินไปนำก็ซั่นเถอะบ่ถือหยังไปเอาแต่เท่านั้นบ่แฮงเลย
อืม แม่นป้าแต่อีตนน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ผิดพลาดเลย
โดยโดยเพราะว่า สิไปตลาดผัดเงินเฮียป้าสาวแก้วก็สิซอยสมทบนำเพิ่นก่อน ให้เพิ่นไปซื้อของกินพอบ่จกหลายตื่มกันเนาะ
เนาะ
โดยอีตนทางน้องเพิ่นนะ
อ่าขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยเด้อ
ซอยเพิ่นห้าสิบพันพี่น้องเอ้ย
ให้น้องมื้อนี้ก็ให้หลายเขาหลายกว่าเก่า
โดย โดยสาธุ
ให้ห้าสิบก็ให้ได้ห้าสิบล้าน
ป้าเด้อสาธุเด้อสมพรปากเนาะ
โดยโดย
โดยเพราะว่าน้องเพิ่นสิไปซื้อของอยู่ของกิน
แม่น
คิดใจก็คิดไปก็ใจหายเนาะ
แม่น เพิ่นหนึ่งก็อยากหัวจำเอ็ดตัวเอง่จักไปเฮ็ดทาน
โอ้ แม น คันสิกลับไปก็คือสิบ่ได้เนาะ
บ่ได้ดอกว่าเขาเพิ่นขี่รถมานำหลังก็สองคันบ่คิดว่าหากบ่แม่นคนอยู่นา
อืม บ่ โอ้คนสิว่าอื้อเงินไผเด้คือมาซัวแท้ว่าได้เนาะ
โทรนำเลยเขาโทรนำของกิน
อืมซั่นบ่โดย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  ป้าเพิ่นโทรนำได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ้าทางเฮาก็สิบ่รบกวนเวลาน้องเพิ่นซะ
โดยโดย
เพราะว่าให้น้องเพิ่นไปซื้อของกินเพราะว่าผู้ทางหน้าก็โทรนำแล้วเพราะว่าอยากกินข้าวเที่ยง มันมามันเงินมาเที่ยซ้ำโอ้ย
หาบ่เห็นกิน
สิเอาจังใดสิได้แต่ไปซื้อแต่อัน มังหุงมังหอยไปตำเท่านั้นแล้วบัดนี้
ซื้อผักบ่ไปลวกจ้ำแจ่ว
<laughs> ยันชื่อพักเท่านั้นนะเนาะแล้วจำแจวตำแจวมักเล่นก็แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะกลางเว้น
แม่นลวกผักจ้ำแจ่วก็แซ่บ
แม่นบำรุงอีกโอ้ย
แม่น
บ่ต้องกินซี้นเนาะความดันสิขึ้น
แม่น
<laughs> ถ้าไปฮอดก็โอ้บ่ต้องกินซี้นว่าสิเด้อความดันสิขึ้นว่าบ่พอว่าว่าเงินเฮียอะไรความดันขึ้นว่าสิ
เงินเหียติ โทรหา เนาะกินผักเด้อมื้อนี้ติมื้อหน้าจะกินซี้นว่ะ
<laughs> แม่น เออ โอเคเนาะให้น้องเพิ่นไปซื้อของอยู่ของกินก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
โดยอะสบายดีเด้
โดยสบายดี
อ เย็ดเฮียอีกเด้อ
ว่าบ่เฮ็ดเหี้ยแล้วมันสิเอาแม่นอยู่ไส
<laughs> โดย อ่าสแก้วก็ได้คุยโอ้ลมน้ำน้องเพิ่นเนาะพี่น้องก็สิบกว่านาทีพี่น้องเอ้ยบ่เอาหลายเนาะเพราะว่าน้องขอเวลาน้องเพิ่น หน่อยหนึงเพราะว่าน้องเพิ่นสิไปซื้ออ่า ข้าวกับปลากับข้าวมาให้อ่า คนพี่น้องเพิ่น ขุดลาหัวอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเอ้ย โดย เวลาก็สิพอประมาณนี้เนาะโดยกะโอ้ยคิดมากกะ ใจหายอีตนทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาบัดเอาเงินเอื้อยเอาเงินใส่ถุงส่งบัดเงินผัดเฮียโอ้ยเนาะ โดยฝากเป็นกำลังแรงใจให้น้องเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน โดยอาสำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้เนาะแล้วพบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี